ตบมือใหม่มาเนี่ย สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับเพจ PloiJoy กับชื่อรายการหลังไมค์บอกหน่อย
รายการยังไม่มีชื่อนะครับ
รายการยังไม่มีชื่อ
ของรีวิวสปอนเซอร์นั่นเอง
นะชื่อรายการอาจจะมีที่หัวคลิปนะครับ <laughs> ตอนนี้ไม่ได้ตั้งรีวิวของสปอนเซอร์ก็เป็นสปอนเซอร์เป็นการ์ดเกมจาก
เดี๋ยวคุณเกิ้ลคนข้างๆคุณ
ข้างๆใคร
ทำไมมาแทนผมอ่ะ
นั่งยิ้มเจียมเจียม
สวัสดีครับผม ผมครูไกด์นะครับจากร้าน G&G นะครับวันนี้มาแทน @BB นะครับผม
มาแทนทำไมวะ
เนื่องจาก @BB เขาติดธุระครับผม
ใช่ ร้านอยู่ที่ไกลบอกเขาบอกอยู่ที่ไกลๆ
อยู่ที่ไกลๆ
ไม่อยู่นี้
ไม่อยู่นี่นะไม่อยู่นะ
ที่ได้ยินเนี่ยคือเสียง Discord
Discord มาเลย
Discord บอมขยับไปเนี่ย โอเคก็อย่างที่เห็นเลยเอาเรามาเกริ่นๆไว้ก่อนว่าเป็นน่าจะเป็นการ์ดเกมจาก Eveden Next Level Card Game นะครับส่วนสปอนเซอร์ของเราก็ขอขอบคุณเพจ Lazy Journey
ครับ
เราอ่านถูกไหม
โจนี่
โจนี่ใช่ไหม Lazy Journey กูพูดโจนี่แล้ว
มึงพูดเจนี่
กูพูดโจนี่พี่บัสกับพี่ลูกไม้
หรือว่าถ้าใครเล่นรางล็อกรู้จักกันในชื่อ
พันโทโจเนะ
ไม่มั่นใจชื่อ <laughs> โอเค ก็เราจะออกมาเลยเหรอ
บอกมูลค่าก่อน
อุ้ยมูลค่าเท่าไหร่วะ
ของที่จะเอามารีวิวเนี่ยอันนี้
จริงเหรอ
มูลค่าเนี่ยครับมูลค่ามากกว่า 30,000 บาทโอ้โหเป็นยังไงล่ะครับ 30,000 บาทไม่ธรรมดา
อันนี้คือของจริงเหรอ เนี่ยดูพร้อมกันเลยก็ได้ครับ
มาดูพร้อมกันนะฮะ
เฮ้ยมีแฟมป่ะ 30,000 บาทรวมแฟมป่ะ จริงเหรอ
มีก็จะให้ดูก็คือจะเป็นการ์ดฟอยล์
จะเป็นการ์ดฟอยล์แล้วก็การ์ด Regalia rare ป่ะโอ้โหจำชื่อระดับ rare ไม่ได้ทุก rate ทุกราคา
เรีย rare ครับแล้วก็มีเป็นของ full art foil ครับผม Genesis rare ของ
เขาบอกว่าเป็นใบของ core set หนึ่งเลย
ต้องครับ ต้องบอกว่ามีความสวยงามในระดับ masterpiece เลยนะฮะเนี่ย
ขอ close up ขอ close up
ลองดูใกล้ๆนะครับ
นี่คือ run ตามเลขปะ
run
ตามเลขครับ อ่ะเริ่มต้นนะฮะจากที่
คุณเรียกชื่อ rate
จากที่คุณเห็นนะครับถ้าเป็นแชมเปี้ยนเราเรียกว่าเป็นของ Genesis Rare นะครับซึ่ง Genesis Rare นะฮะก็จะเป็นของเฉพาะแชมเปี้ยนเท่านั้นรองลงมาจะเป็น Unique นะครับ Unique นี่เราเรียกว่าเป็นของ Regalia Rare นะครับก็คือจะใส่ได้แค่แบบละ1ใบใน deck นั้นนะครับผมต่อมาครับก็จะเป็นอ่ะดูตัวนี้ฮะอันนี้เรียกว่าแบบ Full Art นะครับผมก็จะเป็นแบบที่ไม่มีกรอบตัวของคำสั่งเนาะไม่มีกรอบ
คำอธิบายการ์ด
ใช่
อธิบายเอฟเฟกต์การ์ดจะไม่มีกรอบอย่างนี้อย่างนี้
เป็นต้นนะครับ
อย่างนี้
ต่อมาครับก็จะเป็นฟลอยธรรมดาครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนี่
เว็บวับเว็บวับเว็บวับปะ
สวยสวยงาม
วับวับวับ
เฮ้ยทำไมน้องสวยวะ ของจริง
แล้วน้องเป็น full art เลยนะ
เฮ้ยแต่มันสวยอะแต่มันมีที่คาดอะ ดูดิไอตรงที่คาด
ใช่ใช่
แจ็คสเปโร่
ก็เราคงไม่ได้ให้ดูทุกใบเนาะ
ให้ดูไปกูต้องเปิดให้ทัน
เขาเรียกว่า ก็เขาเรียกว่าเราจะให้ดูใบเด่นๆแล้วกัน
อุ้ย
น้อง
ไม่มันชอบมันมีไอ้สีเหลืองออกมาด้วย
โชว์แผ่นหลังสวยมาก อ่ะ ใช่มันแบบมันสามมิติ
มีความโฮโลเบา
นี่ไงของจริงของคนนี้
ส่วนตัวผมชอบแบบนี้มาก
นกแก้วเหรอ
นกแก้วแก้วเก่งนะลงมาไม่ตาย
นี่ซาเลน่า ใส่อวยใส่อวยคูมบ้า เนี่ยนี่สวย
ใช่ใช่ อ่ะแล้วพิเศษนะครับสำหรับคนที่สั่งซื้อทั้งบล็อกนะฮะก็จะได้เป็นตัวของน้องกาลเวกนะครับนี่ไหมฟอย
เฮ้ยอันนี้ได้ด้วยเหรอ
หนึ่งจริงๆได้แค่หนึ่งใบใช่ปะ
นก กระเวกอ้วน
หนึ่งใบแต่ว่าพอเป็นคอเซตใหญ่แล้วก็
ใช่ได้ 3
จะจัดหนักจัดเต็มไปเลย
จัดเต็มไปเลย
จัดเต็มทุกแบบเลยนะครับ
จะเต็มไปเลย
หมดแล้ว
ทุกรูปทุกแบบ
คือต้องบอกว่าที่เราให้ดูในแฟนนี้เพราะว่า
สวย
เราไม่กล้าแกะออก
เพ
ไม่กล้าแกะออกมา
มา
ราะว่าเราไม่กล้าแกะออกมานะ
แต่เราขอ
เพราะอยาก
ครับผม
อนุญาตแล้วจะแกะให้ดูบางใบแล้วกันใบที่เดี๋ยวจะให้ไอเกิล
พอแล้วอ่ะ
กับคุณไกด์เลือกคนละใบแล้วกัน ว่าใบไหนที่คุณไอเกิลคุณไกด์ชอบแล้ว present เลยว่าใบไหนอ่ะให้ดูไปก่อนแล้วค่อยเปิดก่อนว่าชอบใบไหนจะหยิบใบนั้นมารีวิวนะฮะ
ผมมีในใจผมอยู่แล้วแต่ว่าเดี๋ยวผมให้แอดเกิลเขาจัดการก่อนเลย
เฮ้ยใช่เหรอ ใช่เพราะกูยังไม่เห็น
แล้วก็ที่สำคัญเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราจะให้ดูก็คือให้ดูทุกเขาเรียกว่าทุกเกรดเนาะตั้งแต่ silver ดันขึ้นไปแบบจนสุดเลยแต่ให้ดูอาจจะแบบไม่ทุกใบเนาะ
อ่ะแล้วก็ให้ดูทุกใบก็คงไม่ไหวเนาะเดี๋ยวเราจะไล่ไปทีละเกรดเดี๋ยวจะมาให้ดูทุกเกรดเลย ก็เริ่มจากฟอยล์ธรรมดาก่อนนะครับ ฟื้บขออนุญาตเข้ากล้อง คิเมคิ
เซอร์บิลัส
เซอร์เบลัสโอ้โห
ไอหมาสามหัว
ชื่อเล่นเลยเหรอ
หมาสามหัวเลยแล้วก็
มึงอ่านชื่อจริงมันก่อนดิ
เซอร์บิลัส three head คิเม
เซอร์เบลัส
นาย
ล่านะ
นาย
อ่ะอันนี้คือ rate ฟอยล์ธรรมดาโอ้มือสั่นมือสั่นมือสั่นจริงของมีราคา ฟอยล์มันเงามากเลยอะ เซอร์เบลัส
สวยแค่ไหนก็ไม่รู้
ใช่ใช่ใช่ นี่คือแบบฟอยล์ธรรมดานะครับ เดี๋ยวให้ดูหลังการ์ดก่อน เป็นแบบใหม่เหมือนของ Expansion นะครับนี่หลังการ์ดมือสั่นอีกแล้ว
อยากถามถึงสัมผัสเป็นยังไงแบบสัมผัสแล้วแบบ ความ
ก็คือผมใช้ถุงมือยางสัมผัส <laughs> อ่ะจริงๆมันจะ
มันก็จะไม่แนบชิด
มัน texture ก็จะไม่ค่อยแนบชิด มันเงาแล้วก็เป็นฟอยล์ ใช้คำว่ามันเงาเฉพาะส่วนอ่ะมันไม่ได้ฟอยล์แบบเคลือบทั้งใบแบบ เป็นเส้นๆเคลือบทั้งใบอะไรอย่างงี้เป็นมันเงาเฉพาะส่วนงานดีงานละเอียดนี่คืองานดีงานละเอียด ฟอยล์กระทั่งลูกศรอ่ะใช่ปะเนี่ยฟอยล์กระทั่งลูกศร อ่ะ อันนี้คือแบบฟอยล์ธรรมดานะครับ ต่อไปมันชื่อ rate อะไรชื่อ rate full art เนี่ยเหรอ
Full art ครับ
ว่า
อ่ะโอเคต่อไปเราจะเป็น
full art
full art นะครับ ก็ไปต่อกันที่เอเลเซียม Unfair Exchange นี่การ์ดนี้โคตรนำเสนอ
โอ้โห
เพราะว่ามีผู้หญิงสองคนอยู่ในการ์ดนะครับ
ถอยขึ้นมาหน่อย ถอยขึ้นมาหน่อยนึงเออโอเค
อันนี้ Unfair Exchange ตกเฟรมเหรอ
เมื่อกี้ ตกเฟรม เอออันเนี้ยอยู่ในเฟรมละ
ตัดเอา
คือต้องบอกว่าเขาเลือกกันมาแล้วเพราะให้ดูทุกใบไม่ไหวจริง
อืม
ใช่ใช่ให้ดูทุกใบไม่ไหวจริงๆ
ใช่ เพราะ ถ้าทุกใบนี้ก็100กว่าใบ
แต่ต้องบอกว่าไม่ใช่แค่สวยแค่ใบนี้นะที่มันสวยแบบเลือกยากมาก
ใช่เลือกยากมาก
กว่าจะคัดมาได้
<laughs>
คือก่อนจะมาถ่ายคัดเนี่ยเราเลือกกันอยู่ครึ่งชั่วโมง
ใช่ อันนี้คือแบบ full art ใช่ไหมชื่อแบบ
Full Art ครับ
ใช่ full art
แบบ full art เลยก็จะไม่มีกรอบตัวคำอธิบายเอฟเฟ
อ่า
กต์การ์ด
อือฮึ
แล้วก็จะเป็นฟอยล์ทั้งใบแต่เป็นฟอยล์เหมือนกับแบบใบฟอยล์แหละที่จะเป็นฟอยล์เฉพาะส่วนไม่ใช่ฟอยล์เคลือบทั้งใบแบบเงาวิ่งทั้งใบอะไรขนาดนั้น มันเป็นงานละเอียดอะงานเฉพาะส่วนจริงๆ แบบตัวหนังสือแบบอะไร อันนี้มันเป็นเทคมันไม่เห็นตัวลูกศร แต่ก็คิดว่าตัวลูกศรก็เป็นเงาเฉพาะเป็น สะท้อนเฉพาะส่วนเหมือนของฟอยล์ธรรมดาที่มันจะขับส่วนที่มันเด่นๆของการ์ดออกมา
อืม
ประมาณนั้นครับ อันนี้อิเลเซียมนะ อย่าลืมแนะนำตัวเข้าไปคนคนนี้ชื่ออะไรครับ
Lancelot the Glorious Rebel นะฮะ
ใบนี้เป็นระดับเฮ้ยระดับอะไรวะ
เป็นแบบ Genesis Rare ครับ
จำชื่อระดับไม่เคยได้ Genesis Rare นะครับ เดี๋ยวเราจะมี Genesis Rare ให้ดูแหละ แต่อันนี้นำมาเป็น
อืม
prop นี่โอ้โหแลนสล็อตเป็น prop
นี่เพื่อไม่ให้เฟรมมันโล่งใช่ไหม
แลนสล็อตเป็น prop อ่ะต่อไปไปถึง
ทุกคนใครๆก็รักแลนสล็อต
ต่อไปเขาเรียกอะไร เรียกไม่ถูก
อ่ะ ต่อมานะครับ เป็น rate ของ Regalia Rare นะครับผม อันนี้เห็นไหมฮะ
อ่าโอเค
โอเคครับ
ถ้าเกิดพูดผิดก็เดี๋ยวไปขึ้นซับเอาว่าผิดครับขอโทษครับ
อืม
อันเนี้ย
เออ
เห็นไหมฮะ
จะเป็น unique ของแชมเปี้ยนที่จะมีหน้าละหนึ่งใบ
อืม
ใช่ครับ
มีปั๊มลายของเขาเรียกว่าอะไรนะลายของ faction ด้วย
เป็นลายของ faction นั้นนะฮะ
ใช่
ใช่ไหม
โลโก้ faction นะฮะอยู่
ถ้าในกล่อง faction มันจะอยู่ที่ข้างๆกล่องวะใช่ไหมกล่อง faction ของ
อืมอืม
ฮะ
core set ของ expansion
สวยนะฮะ
อืม
นี่ก็จะเป็น faction หน้าตาเป็นปลา
เป็นของ Atlantis นะครับอันนี้
เฮ้ยชื่ออะไรอะตาว
Hunter Instinct ครับ
Hunter Instinct นะฮะ
คือจะใบนี้จะไม่ค่อยมีข่าวเนาะเพราะว่าแค่ตัว
ใช่ใช่
เลวี่เองก็จะเต็มเฟรมอยู่แล้วไม่เป็นไรซูมก็ได้
เนี่ยดูด้านหลังนะฮะ ตัวของด้านหลังนะครับ โอ้มือสั่นนะฮะ ก็จะเป็นเหมือนของ Expansion 1 นะฮะ
expansion ใช
ไม่ต่างกั่นเท่าไหร่ ดูด้านในอีกทีนะครับ
โอ้มือสั่นมือสั่น
ของมีราคา
<laughs> ลองไปชนแลนสล็อต
ก็ถ้าพูดให้เห็นคือจะมีความเป็น holo ข้างหลังเนาะ
ใช่
เราเลือกใบมันซะ holo นิดเดียวไอ้บ้า
อ่ะ
คือถ้าเป็นอะไรนะเลไอ unique ใบหนึ่งของ Atlantis ก็จะเห็น holo เยอะหน่อย
holo หน่อย holo ไปเลย
อืม
ใบนั้นเป็นพื้นน้ำไง
ต่อไปมาถึงพระเอกของเราก็คือเกรดสูงสุดชื่อว่า
อ่ะ มาดูนะฮะ อันนี้นะครับ เป็นของ Genesis Rare นะครับ
ชื่อเกียรติชื่อเกียรติ
กิลกาเมสนะครับ Order of Atlantis
บาบิลอน
บาบิลอน <laughs> เห็นไหมครับ
ความ โอ้โหฉันละรักความ
ทุกคนคงอยากเห็นข้างหลังแล้วแต่ว่าเรายังไม่ดู
ดูเฟรมหน่อยดูเฟรม
ยังคือ
สังเกต
ครบ
ไกลเอาลงมานิดนึงได้ไหมเดี๋ยวขอซูมเข้าไป เห็นขอบทองไหมโคตรเท่
ขอบทอง
มันมีชื่ออะไรอยู่ตรงนั้นมันคือชื่อกิลกาเมสปะเนี่ย
ใช่เป็นชื่อกิล
ใช่ครับตรงนี้
ใช่
กาเมส
คือเป็นชื่อนะครับ
เหรอ
กิลกาเมส
จะชื่อว่ากิลกาเมสนะ ฮะ
Order of Babylon นะฮะ แต่ว่าเวลาเราเรียกเราชอบเติม the ให้เขา เพราะมันเท่
ตรงมุมซ้าย
ตรง
ตรงไหนอ่ะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวลูกศรชี้ ตรงนาโนค่าไล่นะฮะ
มองไม่เห็นอ่ะ
ตรงนาโนนะฮะตรงนาโน
อ๋อ
จะมีปั๊มตา faction
จริงอ่ะไหนขอดู
นี่ครับ
ใช่
หน่อยขอดูหน่อยอ๋อ
นี่ครับนี่ครับ
แล้ว
อ๋อ
แล้วก็ตรงชื่อเขาจะเป็นโลโก้แชมเปี้ยน
ใช่ครับเนี่ยตรงชื่อฮะตรงชื่อตรงนี้ก็คือจะเอาออกนะครับแต่ว่าเป็นตาขึ้นมาแทนที่นะครับ
อันนี้คือตอน
ก็มีทั้งตราทั้งชื่อนั่นแหละ
สวยงามสวยงาม
ที่เขานำทัพอยู่ข้างอยู่ข้างบอร์ดไปดูตอนเขาลงมาดีกว่า
อยู่ข้างบอร์ด ตอน on board ครับ
อุ้ย
อุ้ยตกเฟรมลงมาหน่อยนึง <laughs> โอเคขึ้นนิดนึง
อุ้ยตกเฟรม
ยูกาเมส
โอเค นี่นะ ข้างหลังก็จะมีความ holo
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับเอามาชื่อเดียวกันนี่หว่า
ชื่อเดียวกัน
นะฮะ
แหม นี่ก็โบ๊ะบะ
อ๋อมันมีความ holo เหมือนตัวเขาเรียกอะไรนะ
ใช่
เลกาเลียปะ
เลกาเลียครับเลกาเลียแล
อ่ะไม่เกือบพูดชื่อผิด
จริงๆเดี๋ยวอยากเสริมตรงนี้ให้หน่อยนึงเดี๋ยวเราจะ
มีความรุ้งมาก
ทำการ เขาจะสะท้อนแสงด้วยนะเห็นไหมถ้าเกิดว่าเรา
เนี่ยในกล้องก็ยังพอเห็นอยู่นะฮะ
เห็นปะอันนี้คือผมพยายามจะฉายแสงให้เขาเนาะ
โอเค
ก็แบบ
ผมอยากให้ดูตรงลูกศรมากเลยครับว่ามีความ
จะมีความสะท้อนเจ็ดสี
เงานะฮะเห็นไหมฮะมีความจะ
ใช่
ใช่ลูกศร
สะท้อนนะครับ
ตรงขอบขอบลูกศรไหม
ใช่ตรงส่วนหัวนะฮะลูกศรจะมีสะท้อน
ตรงหัวลูกศรกับตรงขอบขอบก็จะ
คือถ้าใครถามว่า
โฮโล
แล้วถ้าใส่สลีปจะดีไหมคือนี้อยู่ในเขาเรียกว่าอยู่ในซองใส
อยู่
อยู่ในซองใสครับ
อยู่นะ
อยู่ในที
นี่ครับนี่ครับอยู่ใน
ใช่
สลีปอยู่
ซองใส นะฮะ
สวยแล้วมันวาว
สวยงามครับมันงาม
มันวาวใช้คำว่ามันวาว
อ่ะ ไปดูตัวของด้านหน้าเหมือนเดิมฮะนี่ก็ยัง
นี่ฟอนต์นี่เป็นฟอนต์ของไอ้นี่มันเลยปะฟอนต์ของบาบิลอนมันเลยปะ
เป็น
เรามีตัว
อ่ะ
มาเทียบกัน
เทียบนะฮะนี่ฮะ
นี่
สังเกตนะครับตรงชื่อนะฮะ
ฟอนต์มัน
ของฟอนต์เขาใช่ไหมโอเค
ใช่ไม่ใช่ดูที่แลนสล็อตเดี๋ยวเอาแลนสล็อตไปให้ดู
จะมีการเปลี่ยนนะครับ ดูด้านหลังนะครับ
อ๋อโอเคฟอนต์ประจำ
ใช่ใช่ใช่
faction
ใช่เป็นฟอนต์ประจำ faction
นี่ฮะ เรามาดูด้านหลังนะฮะ
โอเค
คือถ้าเราหยิบ
เห็นความแตกต่าง
โอ้ยจานไกด์เบี้ยวโว้ย
เลวี่เลเวท คือถ้าเราหยิบเลวี่เลเวทานออกมามันก็จะเป็นฟอนต์แบบฟอนต์อักษร rune นั่นน่ะนะฟอนต์ที่อ่านยากที่สุดใน eveden
แต่
นะฮะ
แล้วก็อยากให้เทียบอันนึงคือไอ้ที่ของเขาอะการ์ดฟอยล์ของเขาเดี๋ยวหยิบให้แป๊บนึง
เราก็ยังอ่านออกนะ
อ๋อ ขอที่หน่อย
การ์ดฟอยล์ธรรมดาเขาก็คือการ์ดฟอยล์ที่ทุกคนจะได้ถ้าใคร pre core set นะฮะ อ่ะอันนี้ของอาจารย์ของคุณครูไกด์ยืมก่อนนะให้ครูไกด์แกะเอง
นี่ปะ
ให้เทียบกันเลย3ตัว3แบบอ่ะอันนี้ก็เป็นเทียบให้ดูนะครับ
ทำไมเราเห็นหน้าเนี้ยทำไมเราไม่หันหน้านู้นอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวให้เขาพลิกให้ดู
อ๋อหน้านู้นหน้านู้นฟอยใช่ไหม
อ่ะนี่ก็คือ3ใบก็คือที่ไอเกิลถือเป็นแบบไหนนะ
เป็นแบบธรรมดาเป็นแบบของ core set แล้วก็
เป็น normal rare
ของที่ครูไกด์เป็นเขาเรียกอะไรอ่ะกูเรียกชื่อไม่ถูก
ของครูไกด์จะเป็น
Genesis Rare
ครูไกด์ไม่พูด
ครับ
<laughs> มึงก็ช่วยกูหน่อย
เออ
กู แม่งไม่เก่งภาษาอังกฤษ
Genesis Rare ครับเป็น
และ
กูคนโปรตุเกส
Genesis Rare ครับ
และขวาสุดก็เป็นฟลอยธรรมดานะฮะ
เป็นฟอร์ที่แถม
ฟอยล์ธรรมดานี่คนจะได้คนที่ pre-order core set แรกใช่ไหม
อ่าฮะ
ใช่ครับ
คือต้องบอกว่าผู้ชมทางบ้านถ้าเกิดดูบอกว่าแสบตามากสำหรับ
จะได้ทุกคนปะ
Genesis Rare ของเรา คือสะท้อนแสงวิวจริงๆ สะท้อนจริง
มันจ้าซะเหลือเกิน
ถ้าใครเงินถึง แนะนำ
แนะนำครับแนะนำ
ถ้าใครมีปัจจัยหน่อยก็เห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนแล้ว
ปัจจัย
ของมันต้องมี
ของมันแตกต่างกันอย่างชัดเจน
เรามาดูด้านหน้ากันนะครับความแตกต่างของทั้ง3แบบด้วยกันนะครับ
นี่คือแบบ core set
Core set ครับชุดแรกแล้วก็อันนี้ครับจะเป็นแบบของตัว Genesis Rare ครับแล้วก็อันนี้ครับจะเป็นตัวของการ์ดฟอยล์ที่เขาจะแถมมากับ
Genesis Rare
core set แรกนะครับคนที่ pre-order ไป เห็นความแตกต่างไหมครับ
นี่คือ
เอาขึ้นมาสักสามใบไหมขึ้นมาหน่อย
ขึ้นไปเลยขึ้นหรือลง
ต้องหากล้องอ่ะ
นั่นแหละนั่นแหละ
ลง
เห็นความแตกต่างอย่างชัดเจน
ความแตกต่างนะ
นี่คือที่ใส่กรอบเล่นนี่ที่ใส่กรอบเล่นนี่คือ
โอเคครับ
core set
อืม
core set ครับ
อันนี้มันจะฟอยหน้าเดียวฟอยหน้า
ที่ใส่
จะฟอยหน้า
หน้าที่มัน on stage อะ
ถูกต้องครับ
ออน
on
On stage อะ
ก่อนเลย
stage on stage
หน้า
มาเป็นไกด์มูเลยนะ
เป็นหน้าแชมเปี้ยน
เฮ้ย on stage เหรอเขินว่ะ
On the world
ประมาณนี้นะครับเห็นกันไหมเห็นกันไหม
เห็นกันนะครับนี่ดูนะฮะ
ต้องเอาขึ้นมา
ไหนๆก็ไหนแล้วให้ดู unique ด้วยอีกสักใบไหม
เอามา
อันนี้ก็เราจะให้ดูจะแถมแล้วกันให้ดู
Unique
ทั้งสามเกรด
เขาเรียกอะไรเขาเรียกอะไร
อันนี้นะครับจะเป็นการ์ดธรรมดาครับ
ถามบ่อยถามบ่อยจำชื่อไม่ได้
ส่วนนี้จะเป็นการ์ดฟอยล์ครับแล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็นของ Regalia Rare
การ์ดธรรมดานี่คือจาก
ตัว
core set
จาก core set ครับ
ส่วนการ์ดฟอยล์นี่คือสำหรับคนที่ pre-order
pre-order ไปครับ
core set แรก
ใช่ครับ
จะได้รับทุกคนนะครับ
ชื่อนะฮะคือ Hunter Instinct นะครับผม
เฮ้ยรู้ได้ไงอ่านออกได้ไงวะ
แปลเป็นไทยว่าสัญชาตญาณนักฆ่านะครับ
เอ้ย
แล้วก็ปล่อยเบอร์ด้วยนะเมื่อกี้
<laughs> ปล่อยจางเลยมุกกูเนี่ยอาจจะเห็นความแตกต่างชัดเจนอันนี้คือแบบแรกอันนี้คือแบบที่ของ
เป็นฟอยล์
เป็น
สำหรับคน pre-order เป็นฟอยล์แหละ
ฟอยล์ฮะ ส่วนอันนี้ครับเป็นแบบของ Regalia Rare สังเกตนะครับตรงสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับของฟอยล์เนี่ยจะถูกมาเปลี่ยนเป็นตัวนี้นะฮะ
เป็นสัญลักษณ์ใหญ่ๆ
ใหญ่ๆฮะแล้วก็ตัวขอบของการ์ดนะครับนี่ฮะจะหายไปนะครับตัวของนาโนนะครับจากที่จะมีนาโนนะฮะ
จะเป็นสัญลักษณ์ใหญ่ๆตรงนั้น เออว่ะ ตัวกรอบนาโนหายไป
มีกรอบก็จะลอยออกมา
กรอบหายไปนะฮะแล้วก็ตรงมุม4มุมนะครับเห็นสังเกตฮะก็จะหายไปหมดเลย
เนี่ยบอกว่า
ทำให้เห็นภาพเต็มๆนะฮะสวยงามมาก
ตรงตาที่ปั๊มเนี่ยเป็นตาแชมเปี้ยนนะฮะไม่ใช่ตา faction
เป็นตาแชมเปี้ยนเหรอ
แชมเปี้ยนนะถูกต้องฮะ
ก็ประมาณนี้นะครับก็
ก็ประมาณนี้ครับ
ถ้าใครอยากเห็นใบอื่นก็ต้องซื้อเอง
ใช่
แต่เดี๋ยวเราจะถ่ายพยายามจะถ่าย close up ให้ดู
แบบผ่านๆ
ผ่านๆทุกใบแล้วกันใครอยากเห็นใบไหนก็กด pause
เอาเองนะฮะ
<laughs> ใครอยากเห็นไปไหนก็กดพอส
โอ้บอกเลยว่าอย่างแรกคือ ไม่ใช่ของเราแล้วแต่เราต้องขอบคุณ
ขอบคุณกันอีกครั้งนะครับ
สปอนเซอร์ของเราอีกทีป่ะสปอนเซอร์สักหน่อย
ครับขอบคุณสปอนเซอร์จากพี่บัตกับพี่ลูกไม้จากเพจ
เลซี่โจ
เลซี่โจนี่
Lazy Journey
นี่นะครับผมหรือที่เรารู้จักกันในนามของพันโทโจเนะนะฮะ
ถ้าใครได้แล้ววอล์กนี่น่าจะรู้จักไหนๆก็พูดถึงฟอยล์แล้วช่วงนี้
ช่วงนี้เป็นช่วงที่ถ่ายดีกว่า <laughs> ช่วงที่ถ่ายนี่เป็นช่วงของเทศกาล
ตรุษจีนครับผม Chinese New Year Day
ก็ทาง eveden ใช่ไหมทาง
อืม
eveden Next Level Card Game ก็ทำการลดราคาอยู่
ใช่ครับ
ไม่รู้ว่าจะออนทันเขาปิดไหม ไม่แน่ใจนะ
ไม่แน่ใจก็จะพยายามรีบตัดแล้วกัน
พยายามรีบตัดละกันว่า eveden เขา <laughs> ลดราคาอยู่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ 20% นะครับผมทั้งแบบ
20% ครับผม
core set แล้วก็แบบ faction ใช่ปะ
อาจจะมีแบบเป็น faction นะฮะหรือเป็นแบบ bundle bundle ก็คือแบบว่ายกเซตไปเลยครับผม
bundle ก็ประมาณนี้นะครับผม
ก็หวังว่า บล็อกหน้าฟอยบล็อกหน้า Expansion 1จะมีสปอนเซอร์ JGD ให้เรามา
นี่คือเรียกสปอนเซอร์แต่คลิปนี้เลยเหรอ
ใช่ รีวิวอีกรอบนะครับก็ขอบคุณพี่บายกับพี่ไม้ล่วงหน้าไว้เลยนะครับ
คุณล่วงหน้า
เฮ้ย เดี๋ยว อันเนี้ยไม่ได้ขออันเนี้ยเขาเรียกมัดมือชก
<laughs>
ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งไว้เพื่อไม่ให้พลาดชมการรับคลิปในคลิปต่อไปนะครับผม สำหรับวันนี้พวกเรานะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งครูไกด์ไม่ฝากเพจเลย
เดี๋ยว เอออ๋อ
อ๋อ โอเคครับผมก็ตอน
ตัดตรงนี้เลยได้ไหมหลอกเล่น
สุดท้ายนี้นะครับก็ขอ ฝากเพจไว้หน่อยนะครับเพจ G&G Card Game นะครับผม นักเรียนทุกคนนะครับแล้วก็ผู้เล่นการ์ดเกมทุกคนครับสามารถมาหาซื้อการ์ดได้นะครับที่ร้าน G&G Card Game นะครับ
ร้านที่ไหนครับ
อยู่ตรงสาทรครับผมซอยจันทร์32นะครับที่อยู่นะครับจะอยู่ข้างใต้ลิงก์นี้นะครับผม
ขายอะไรบ้าง
ก็จะมีบัดดี้ไฟนะครับแวนการ์ดนะครับมี eveden นะครับสินค้าหลักเรานะครับแล้วก็จะมีเป็นตัวการ์ดเกมอื่นๆนะครับสามารถเข้ามารับชมกันได้นะแล้วก็จะมี accessory ต่างๆมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็น sleeve กล่องนะครับ playmat ก็มีนะครับผม ท่านใดสนใจนะครับสามารถไปซื้อได้นะครับที่ ร้าน G&G Card Game ตรงสาทรนะครับซอยจันทร์32นะครับที่อยู่ก็จะอยู่ข้างใต้ตัวคลิปนะครับผม
เดี๋ยวเราจะขึ้นให้
โอเคก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วต้องขอบคุณทุกคนอีกทีนะครับแล้วก็อย่าลืม
เฮ้ยเราผิดท่าเดิมปะ
พูดยังพูดก่อนแล้วกดท้ายใช่ไหม
ยังกดพูดไปแล้ว
พูดแล้วแต่เราจะพูดอีกรอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
โอเค งั้น
subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยกิ้งกิ้ง
ใช่ว่ายอดซับเราไม่ขึ้นเลยเราเสียใจมากแล้วก็สู้ๆนะ
บอกใครอ่ะ
บอกตัวเอง
ไปปิดแบบเดิม